พี ซี Tractor สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ ในเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ วันนี้น้ำตาลจะมาอัปเดตนะคะ รายการรถไถมือสองในร้าน พี ซี Tractor นะคะ ว่ามีรุ่นไหน ยี่ห้อไหนราคาไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้น้ำตาลจะพาพี่ๆนะคะ ชมกันนะคะ มาที่คันแรกกันเลยนะคะ คันนี้จะเป็นคูโบต้านะคะ สี่สิบแรง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คันนี้อุปกรณ์มีสองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ขออนุญาตซูมออกนะคะ พอดีพื้นที่มันจะแคบนะคะ ก็จะเห็นโดยรอบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตัวนี้อุปกรณ์ของเราจะมีให้สองชิ้นด้วยกันนะคะ ก็จะมีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ ผานหลังเป็นผานห้านะคะ ผานห้าใบยี่สิบสองของสยามสโตล่านะคะ ทางร้านเราใส่ให้ใหม่นะคะตัวนี้ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังแห้งๆ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ พี ที โอ เหลือการใช้งานได้อีกเยอะนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวดูไมล์ชั่วโมงกันนะคะสี่สิบแรงคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ชั่วโมง เบาะผู้โดยสารเป็นเบาะใหม่นะคะ หลังคาไม่มีแตกนะคะ คันนี้จดทะเบียนปีหกสองนะคะ จดทะเบียนปีหกสอง ราคาคันนี้จะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจ สี่สิบ แรงนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ร้าน พี ซี Tractor ของเรามี สี่สิบ แรงทั้งหมดอยู่ประมาณ สามคันให้ด้วยกันนะคะ มาที่คันต่อไปขออนุญาตไปเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามีหลายรายการรอให้รีวิวอยู่ คันต่อไปกันเลยก็คันนี้ก็จะเป็นสี่สิบแรงเหมือนกันนะคะ คูโบต้าสี่สิบแรง อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีผานดันดินด้านหน้านะคะ แล้วก็ผานพรวนดิน <coughs> ด้านหลังนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นหวัดเสียงก็จะแหบๆหน่อย ด้านหลังแห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม พี ที โอ เหลือการใช้งานได้อีกเยอะนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้จะมีตำหนิหน่อยนะคะ เจ้าของเดิม ทาสีใหม่กลบไว้ ก็จะไม่สวยหน่อย กับตรงนี้ ที่เจ้าของเดิมทาสีใหม่ไว้ เดี๋ยวดูไมล์ชั่วโมงคันนี้กันนะคะ คันนี้ไมล์ชั่วโมงจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เบาะใหม่นะคะ หลังคาไม่มีแตกนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ผ่านไปกับคูโบต้า สี่สิบ แรงมาต่อที่ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะคะ ตัวนี้เป็นยันมาห้าสิบเอ็ด แรงนะคะ รุ่นโฉมใหม่ คันนี้ก็จะมีอุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมี ผานดันดินด้านหน้านะคะ แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังค่ะ สภาพหลังแห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม พี ที โอ เหลือการใช้งานอีกเยอะนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ เบาะผู้โดยสารเป็นเบาะใหม่นะคะ หลังคาไม่มีแตกนะคะ เดี๋ยวดูไมล์ชั่วโมงกันนะคะ ขออนุญาตไปเร็วๆหน่อยนะคะ คันนี้ไมล์ชั่วโมงจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสาม ชั่วโมงนะคะ สี่พันเจ็ดร้อยสาม ชั่วโมง สี่ร้อยสาม ชั่วโมง โอเค คันนี้จดทะเบียนปี หกสี่ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ผ่านไปแล้วสามคันมาดูต่อคันที่สี่กันนะคะ คันนี้นะคะเป็น คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รุ่น ห้าสิบ แรง ตัวนี้เราทำสีให้ใหม่นะคะ ทำสีให้ใหม่ทั้งคันเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีผานดันดินด้านหน้านะคะ แล้วก็ผานดันดินด้านหลังนะคะ ผานหลังเป็นผานใหม่นะคะ สภาพด้านหลังแห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม พี ที โอ เหลือการใช้งานได้อีกเยอะนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกติ ดูไมล์ชั่วโมงกันนะคะ คันนี้ไมล์ชั่วโมงจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ชั่วโมงนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ชั่วโมงค่ะ เบาะใหม่นะคะ หลังคาไม่แตกค่ะ ทั้งคันของ ห้าสิบ แรงคันนี้เป็นสีใหม่ทั้งคันนะคะ ลูกค้า คันนี้จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนห้าพัน บาทนะคะ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปคันต่อไปกันเลยกันนะคะ คันนี้เป็น อีสกินะคะ อีเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ รุ่น สี่สิบ แรงนะคะ คันนี้ก็จะมีอุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีผานดันดินหน้า แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ ผานหลังเป็นผานใหม่นะคะ สภาพด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม พี ที โอ ก็เหลือการใช้งานได้อีกเยอะนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกติค่ะ เดี๋ยวดูไมล์ชั่วโมงกันนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงนะคะ หลังคามีแตกสองจุดนะคะ มีจุดนั้นแล้วก็จุดนี้นะคะ คันนี้จดทะเบียนปีหกสามนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจค่ายอิเซกินะคะ เข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ทางร้านมี สี่สิบ แรง สองคัน สี่สิบสอง แรง สองคัน แล้วก็ ห้าสิบสี่ แรงอีก สองคันนะคะ มีพี่ๆได้เลือกได้ชมกัน อ่าเยอะนะคะ มาที่คันต่อไป อิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ห้า อ่า สี่สิบ แรง คันนี้อุปกรณ์ก็จะมีสองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีผานดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลัง สภาพหลังแห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม พี ที โอ หรือการใช้งานอีกเยอะนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ ไมล์ชั่วโมงของคันนี้จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สามพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เบาะผู้โดยสารเป็นเบาะ เบาะใหม่นะคะนี้ไม่ขาดนะคะ หลังคามีแตกจุดหนึ่งนะคะ อิเซกิคันนี้จดทะเบียนปีหกสามนะคะ ปีหกสามราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ มาคันต่อไปกันเลยนะคะ ไปแบบเร็วๆกันเลยนะคะ คันนี้ก็ อิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่สอง นะคะ อ่า คันนี้ก็จะมีอุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีผานดันดินหน้า แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ สภาพด้านหลังก็แห้งๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ ต่อไป เดี๋ยวดูไมล์ชั่วโมงกันก่อน คันนี้ไมล์ชั่วโมงจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมงนะคะ สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมงค่ะ เบาะไม่ขาดนะคะ หลังคาไม่แตกค่ะ มีแตกจุดหนึ่งค่ะ มีจุดเล็กๆ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ทุกคันนะคะ เราขายในราคาตามสภาพนะคะ ที่ว่า ราคาไม่เท่ากันก็เราขายตามสภาพนะคะ คันนี้สีเราเอามาให้รีวิวแบบเอ่อให้ชมแบบ เดิมๆก่อนนะคะ หากลูกค้าอยาก ปรับเปลี่ยนแต่งตรงไหน หรือทำสีใหม่ตรงไหนก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวมาที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้คูโบต้าสี่สิบสอง เอ้ย ขออภัยค่ะ <laughs> คันนี้คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง สี่สิบเก้า แรงนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกัน <coughs> ก็จะมีผานดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลัง ขออภัยนะคะ วันนี้เสียงจะไม่ค่อยดีหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เป็นหวัด ก็อาจจะฟังยากลำบากหรือ หรือไม่เพราะหูตรงไหนก็ต้องขออภัยพี่ไว้ด้วยนะคะ สภาพด้านหลัง ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวดูไมล์ชั่วโมงกันนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เก้าร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หลังคาไม่แตกนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจ คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้า นะคะ สี่สิบเก้า แรงก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ มาคันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้เป็นยันมานะคะ ยันมาเจ็ดสิบสอง แรง อันนี้จัดไปคันใหญ่ๆกันเลยนะคะ คันใหญ่ๆในราคาไม่แรงนะคะ คันนี้ก็จะมีอุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมี ผานดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นล้อใหม่นะคะ ทางร้านใส่ให้ใหม่ ผานหลังก็เป็นผานใหม่ สภาพหลังก็แห้งๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกติ หลังคามีแตก จุดหนึ่งนะคะ จะเป็นจุดนั้น สภาพเบาะดีๆนะคะ ไม่ขาด เดี๋ยว ให้ดูไมล์ชั่วโมงคันนี้กันค่ะ สูงแล้วขึ้นลำบาก สักครู่นะคะ เอา โอ้ คันนี้ไมล์ชั่วโมงไม่ขึ้น ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาเปิดราคากันเลยนะคะ คันนี้ ปีหกหนึ่งนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ปีหกหนึ่งนะคะ สวยๆ พี่ๆท่านใดสนใจยันมาคันใหญ่ๆนะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ เดี๋ยวมาชม รถเข้าใหม่กันบ้างนะคะ เข้าใหม่เมื่อตอนค่ำนี่เองค่ะ ตัวนี้เป็นยันมาสามสิบเก้าแรงนะคะ เข้าใหม่ สองคันนะคะ ใครที่ตามหายันมาสามสิบเก้าแรง ตอนนี้เรามีให้สองคันกันด้วยกัน ให้ด้วยกันนะคะ ขออภัยค่ะ ราคาอันนี้สภาพเดิมนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ก็จะมีให้สองชิ้นด้วยกันนะคะ ก็จะมีผานดันดินหน้า แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังค่ะ คันนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็จะมีผานดันดินหน้า แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ โอเค วันนี้ก็รีวิว แบบฉบับรวมคร่าวๆกันก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวคลิปยาวนะคะ ตอนนี้ สิบแปด นาทีแล้ว หากพี่ๆท่านใดนะคะสนใจ รถไถมือสองนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษหากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วยตนเองนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามหรือจองผ่านออนไลน์ได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ หากน้ำตาลพูดผิดพลาดประการใดหรือพูดผิดพูดถูกตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปการรีวิวรถไถมือสองไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ